สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปทำบุญกันที่วัดสังฆบูชา ซึ่งตั้งอยู่ที่ไพป์ครีกใกล้ๆกับเมืองแบนเดรา รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เราก็มาถึงวัดกันแล้วนะคะ
อันนี้เป็นของพระอาจารย์ที่พักนะคะ
ใช่ค่ะ ท่านที่เป็นเจ้าวาด
แล้วก็เป็นเอ่อเจ้าอาวาส
อันนั้นท่านก็ค่ะอ่ากำลังกำลังซ่อมถ้าเสร็จแล้ว เจ้าอาวาสก็ฮะ Here in the back yes
ค่ะเอ่อหลังนั้นเป็นกำลังซ่อมอยู่นะคะ
ค่ะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
แล้วพระอาจารย์ก็จะไปพักหลังจากหลังจากจำพรรษาที่นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ หมายถึงเสร็จแล้ว ตอนนี้ท่านย้ายไม่ได้เพราะท่านจำพรรษาอยู่ที่นี่ค่ะ
ก็จะเป็น ค่ะก็จะเป็นวัดแบบเรียบง่ายนะคะ ที่นี่เป็นเอ่อธรรมยุตใช่ไหมคะธรรมยุตค่ะ
ใช่ค่ะธรรมยุทธ์ค่ะ
ก็จะมีพระตอนนี้มีรูปเดียวที่
ค่ะ มีรูปหนึ่งยังไม่กลับมาจากเมืองไทยค่ะ
ที่ ค่ะ อีกรูปหนึ่งอยู่เมืองไทย
ยังกลับไม่ได้
ปกติมีสองรูปนะคะ ก็จะเป็นแบบสถานที่ที่แบบเงียบสงบมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับมาปฏิบัติธรรมนะคะ Yeah, the the little cottage for the meditation
Mm-hmm.
in the back there. Very peaceful.
อันตกะที่มาพักนะคะ มีอยู่สองห้อง
อืมสำหรับแขกที่มาพักทำทำสมาธิ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ค่ะของพระค่ะ
ของพระแขกพระเหรอคะ
ค่ะอันนั้น อันนั้นของแม่ชีนะคะ
อ๋อ นี่ของแม่ชีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้โรงครัว
โรงครัว
ค่ะ และอันนี้ศาลา
เป็นศาลานะคะ ศาลาเป็นโบสถ์นะศาลาสังฆบูชา เป็นโบสถ์นะคะเหมือนเอ่อมีพระพุทธประดิษฐานอยู่ในนี้นะคะ นะโม
นะโม
ตัสสะ
ตัสสะ โต
อะระหะโต
อะระหะโต
นะโม
นะโม
นะโมตัสสะ
ตัสสะ บะอะกะ
ภะคะวะโต
ปะกะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
เปิดแอร์ร้อนก็เปิดแอร์กันดิ
Let him cut.
เปิดเอง
ไม่เป็นไรแต่ว่ามันยังมีปัญหาเดี๋ยวมันระดับห้าดาวสี่ดาวสามดาว